สิ่งสำคัญในการที่จะเลือกผู้รับเหมาสร้างบ้านสักคนเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยครับก็คือการบริการนะครับ แล้วก็การใช้วัสดุของบริษัทนั้น แล้วก็สัญญาที่เขาทำกับเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมธนสารสุกใสนะครับ ชื่อโต้ครับผม
พนิดาธรรมรัตน์ค่ะ เมย์นะคะ ปัจจุบันทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ใช่ครับ เปิดร้านกาแฟครับผม เป็นร้านกาแฟเล็กๆครับ เดี๋ยว
พาไปชมบ้านกันดีกว่าค่ะ
พาไปชมบ้านกันดีกว่า
เป็นบ้านหลังแรกของเราสองคนเลยค่ะ เดิมทีพักอยู่ที่อำเภอบางสะพานค่ะ จังหวัดประจวบ เพื่อเป็นการใช้ชีวิตอยู่กันแบบเป็นครอบครัวจริงๆอะค่ะเป็นมีพ่อแม่ลูกแล้วก็แบบใกล้สวนใกล้ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใจคิดแค่ว่าอยากจะสร้างกับบริษัทสักบริษัทหนึ่งที่ไว้ใจได้เชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรื่องการรับประกันด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องสัญญาเรื่องช่างหนีช่างทำไม่จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มันมีแบบให้เลือกในเน็ตเยอะครับผมชอบแบบความที่บอกเรื่องสเปคบอกเรื่องราคาบอกอะไรพวกนี้ละเอียดละเอียด ในเว็บไซต์เลยก่อนหน้านี้เห็นบ้านที่บริษัทสร้างมาแล้วครับก็ มีโอกาสได้เข้าไปดูครับก็เลย ตัดสินใจที่จะสร้างครับ
อย่างที่บอกค่ะ สเปค ราคาเท่าไหร่ คือเรารู้เลย เรารู้คร่าวๆเลยว่าเนื้อที่ประมาณเท่านี้ แบบบ้านประมาณนี้ เราจะได้วัสดุอะไร แล้วก็เรื่องการออกแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากการหาข้อมูล เขาบอกว่าบ้านสไตล์นี้แบบมีข้อเสียเยอะ หลังคารั่ว น้ำเข้า แดดร้อน แต่บริษัทสามารถทำให้เราแบบได้ดีมากๆค่ะ ข้างในคือไม่ได้ร้อนนะคะ ไม่ได้ร้อนอยู่สบาย เป็นความชอบส่วนตัวด้วยค่ะแล้วก็มันจะได้เข้ากับบรรยากาศ
ใช่ครับเป็นความ หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ชอบมุมโต๊ะทานข้าวค่ะ นั่งสบายแล้วก็เห็นทุกอย่าง เห็นหลังบ้าน เห็นหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมชอบห้องนอนครับห้องนอนส่วนตัวเพราะว่าการนอนมันค่อนข้างแบบสำคัญในชีวิตนะผมก็เลยทำห้องนอนให้รู้สึกอยู่ได้สบายที่สุดครับรู้สึกไม่ต้องใช้พลังงานเยอะรู้สึกไม่ต้องเปิดแอร์ให้มันทำงานหนักเพื่อระบายความร้อนอะไรพวกนี้
รูปแบบบ้านมันไม่ต้องไปโฆษณาใครเลยค่ะ คือใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะมีคนถามแบบลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยเขาก็จะถาม
มีถามว่าสร้างที่ไหน
คือเราไม่ต้องโฆษณาเลยว่าฉันทำกับบริษัทนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดึงดูดอยู่แล้ว ประทับใจ เรื่องการบริการการทำงานนะคะ เป็นไปตามที่ กำหนดแล้วก็เป็นไปตามที่เราคุยกันตั้งแต่แรกเลยอะค่ะ
ชอบในการทำงานนี่นะครับแล้วก็การบริการแล้วก็รูปแบบของสัญญาที่แบบค่อนข้างเป๊ะครับสิ่งสำคัญในการที่จะเลือกผู้รับเหมาสร้างบ้านสักคนเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยครับก็คือการบริการนะครับแล้วก็การใช้วัสดุของบริษัทนั้นแล้วก็สัญญาที่เขาทำกับเราว่ารัดกุมหรือเปล่าระยะการสร้างของเขาเป็นไปตามสัญญาที่เขาบอกหรือเปล่า
พีดีเฮ้าส์ เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต